นอนอยู่ยังไงเราจะเดินยังไงไอ้ที่ว่ามันไม่อาถรรพ์ มันก็ต้องอาศัยความเชื่อ แต่ถ้าเราไม่มีความเชื่อนี่ยกไม่ได้นะหินนี่นะนี่หินนี่มันยกไม่ได้นะเพราะมันเป็นเรื่องของเทพมันเป็นศิลปะของเทพของเทวดา ถ้าเป็นของมนุษย์มันก็มีแค่พญานาคหัวแหลมๆทาสี
เอาติว
แล้วก็ให้มันแลบลิ้นปิ้นตาสักหน่อยหนึ่งตาโลโลสักหน่อยหนึ่งไอ้นี่เป็นของมนุษย์นะนี่
ฝากด้วย
แต่ถ้าพอเป็นของเทพขึ้นมาปั๊บต้องเจ็ดหัวเก้าหัว ขึ้นมา แล้วก็ทำหน้าตาบึ้งตึงขึ้นมาไอ้นี่ของเทพ พอดีศิลปะเหล่านี้มันเป็นศิลปะของกึ่งเทพกึ่งเทวดากึ่งเทพ ที่จะมีทำการก่อสร้างขึ้นมาเพื่อให้ลูกหลานนั้นได้มีโอกาสได้เห็น แล้วต่อจากนั้นเราก็มาลูบมาคลำมาดูว่า ศิลปะของเทวดามันเป็นอย่างนี้เด้ของเทพเป็นอย่างนี้เด้นี่ แล้วต่อจากนั้นเราก็จะได้มีมุมมองอีกมองหนึ่ง พอแต่เราเอาหัวใจของเรานี่มาเข้าเกี่ยวกับพวกพระโพธิสัตว์บ้างมาอะไรบ้างอีกคราวนี้ก็จะมีเรื่องแหละ
ติวเตอร์
มีเรื่องจินตนาการไปแบบสนุกแหละสนุกหน่อย
ติว
แล้วต่อจากนั้นเราก็จะเห็นคำว่าสัพพัญญู สัพพัญญูนี่ไม่ได้จำกัดเพียงแค่ศีลสมาธิปัญญานะ ไม่ได้จำกัด คือยังเหนือนั่นไปอีก แต่ว่าไม่มีใครกล้าเล่าไม่มีใครกล้าพูด เพราะเดี๋ยวเขาก็จะหาว่าอวดอุตริมนุสธรรมอีก แต่ว่าพูดได้แบบไม่บาปไม่กรรมก็คือพูดแบบศีลสมาธิปัญญาพูดแบบบ้านๆนะพูดแบบพื้นๆนะ บิณฑบาตเลี้ยงชีพลงปาฏิโมกข์แล้วก็แสดงธรรมะ ถ้าสมมติว่าหนังสือธรรมะเนี่ย ถ้าคิดว่าเป็นรถนี่คง จะยังระเบิดไปแล้วแหละเพราะใครมาก็พูดแต่เรื่องนี้แหละ องค์ไหนมาก็พูดแต่เรื่องเดียวนี่แหละ ไม่นอกเหนือนั่นหรอก
ติว
บอกว่าถ้าเป็นไม้ของไม้ขอนน่ะน่าจะเหลืออยู่แค่นี้อ่ะ
ติวเตอร์ ติว
<laughs> เขาก็เลยบอกว่าแต่อันนี้ไม่ห้าม แต่อะไรที่ว่า มันนอกเหนือไปนั่นเขาจะห้ามพูดแต่ว่าศาสนาพราหมณ์เขาไม่ห้าม เขาบอกเอาหินมาฝนเป็นเข็มอ้าว เปิดโอกาสให้เอาหินมาฝนเป็นเข็มเอาฝนไปเลย เอามาฝนหินกลายเป็นเข็มได้แล้วเอาอย่างนั้นเอาเหล็กมาฝนเป็นเข็ม เรื่องบางเรื่องซึ่งมันไม่มีอยู่ในพระธรรมเนี่ยเอามาเล่ามาได้นะ เอามาเล่าได้เขาไม่ว่าดอกศาสนาพราหมณ์นะแต่ศาสนาพุทธไม่ได้นะ ศาสนาพุทธไม่ได้เลย เดี๋ยวโจมตีกันขี้แตกเลยตายหากันอีกทะเลาะวิวาทกันขึ้นมาอีก เป็นเรื่องที่งมงายอ่ะ แต่บังเอิญว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย คือท่านไม่เหมือนกับวัตถุ ใครเอามาเล่าใครเอามาพูดใครเอามาอะไรต่างๆท่านไม่ซิดไม่รอ แต่ถ้าลองเป็นวัตถุนี่ไม่อยู่มาถึงเราหรอกหายหมดแล้ว เพราะว่าใครมาก็พูดแต่เรื่องเดิมๆเนี่ย ใครมาก็พูดแต่เรื่องเดิมๆเรื่องเดียวนี่แหละ พอแต่จะเรื่องปาฏิหาริย์ขึ้นมาแต่บังเอิญว่าหลวงพ่อนี่ชอบปาฏิหาริย์ หลวงพ่อนี่ชอบเลยแหละ อะไรที่ว่าจืดชืดเย็นชานี่ไม่เข้าท่าซะแล้วก็ไม่เอา ไม่อยากฟัง อะไรที่ว่ามันเหนือมนุษย์ไปอีกไอ้นั่นชอบ ชอบเลยแหละ มันเป็นอุปนิสัยอะแต่ว่าใครจะชอบไม่ชอบ แต่อย่างหลวงพ่อนี่จะชอบ คือจะชอบมองชอบจินตนาการเนี่ยอะไรที่ว่าให้มันเหนือมนุษย์ไปอีก แล้วพระนี่ก็ชอบเรื่องคุณวิเศษเรื่องอะไรที่วิเศษวิเศษเนี่ย ชอบ มันเคยมีอยู่หลวงพ่อไปชอบประวัติพระองค์หนึ่งไม่ใช่พระหรอก เขาจะเป็นฤาษี เนี่ยท่านอยู่นางรองเนี่ย แต่หลวงพ่อว่าองค์ไหนที่ว่าคลังๆเนี่ยหลวงพ่อจะสอบถามประวัติหมด ไปสอบถามประวัติแล้วก็ไปดู บางทีเขาก็เดินหายไปอย่างเงี้ย เขาไปโผล่ประเทศเขมรนู่นน่ะ พูดอยู่ตรงนี้เสร็จปั๊บ พักหนึ่งน่ะโผล่ไปเขมรนู่นน่ะ แล้วถึงเวลาก็กลับมา เอาอาหารเอาเครื่องดงเครื่องดื่มเนี่ยเอามาแจกลูกศิษย์กิน แต่ไปบิณฑบาตมาจากเขมรนู่นนะ พอหลวงพ่อฟังปั๊บเอ้านี่มันเป็นเรื่องที่เหนือมนุษย์อีกเลยนี่ เหนือมนุษย์อีกเอาเราต้องศึกษา แต่มีสามเณรอยู่องค์หนึ่ง ลึกลับยิ่งกว่านี้อีก เวลาไปบวชเวลาบวชนี่เขาไปบวชกับเทวดา เทวดาบวชให้ ผมท่านจะยาวยาวยาวถึงเอวเนี่ย แล้วก็ไปบำเพ็ญอยู่ ในโลกทิพย์อ่ะ ไปบำเพ็ญอยู่ในโลกทิพย์ พอบำเพ็ญขึ้นมาปั๊บก็ว่าประมาณ7 ปีอ่ะ ครบหลักสูตรของเขา7 ปีเนี่ย เพราะว่าท่านออกมา พอออกมาปั๊บก็แต่งชุดขาว แล้วก็ผมยาว แล้วก็มานั่งสมาธิอยู่เขาอังคาร จากเขาอังคารแล้วก็ไปเขาพนมรุ้ง พอไปอยู่เขาพนมรุ้งขึ้นมาปั๊บก็เลย ไปบำเพ็ญอยู่นั่นเอาจริงเอาจังเลย จนมีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศด้วยกันนะโอ้โด่งดังมากเลยแหละ คนกำลังไหลไปกราบท่าน ใครคิดอะไรต่างๆนี่ท่านรู้หมดนะ รู้หมดเลยแหละ ใครจะทดสอบวิชาอาคมอะไรต่างๆท่านรู้หมด คือหลวงพ่อไปสนใจอย่างนั้น พอไปสนใจขึ้นมามันก็มีเขาก็บอกว่าในประวัติของเขานี่มีหลวงตาองค์หนึ่ง ท่านนี่ เขาเรียกว่าท่าน คือท่านเป็นพระเถระนะ มันไส้ขึ้นมามันไส้สื่อเสียงเนนนะ <laughs> หาว่าเนนนี่ล้ำหน้าเกินไปแล้วไปจับเนนมาเลยไปให้ตำรวจจับเนน มาสอบถามประวัติ
ญาติตำรวจจับ
สอบถามประวัติขึ้นมาก็ ปรากฏขึ้นมาว่า เนนนี่ไม่มีอุปัชฌาย์จะสั่งให้สึก เพราะว่าเทวดาเขาบวชให้มันไม่มีอุปัชฌาย์เดี๋ยวมันไม่มีใบสุทธิกันไหนล่ะ สอบถามไปสอบถามมาบอกว่าเทวดาบวชให้
บ่ถ้ามันให้เรือมาเล่น
ทางนี้ก็ถามว่าแล้วเทวดามันมีตัวมีตนจริงๆไหม ก็ปรากฏขึ้นมาว่า
เอ้าเอ้าเอ้าฉันลืมหมดตัวเลย
ทีนี้จะไปดูเทวดามันได้กันไหนแล้วมันไม่มีนิสัยนะแต่ว่าเนนเขามีนิสัยเขาเห็นเทวดาเขานั่งคุยกันตลอด
ปีด ปีดปีด
ปรากฏขึ้นมาว่า จับเนนไปขัง ขังไปขังมาก็ปรากฏขึ้นมาว่า เนนไม่ได้กินข้าวมั้ง มันร้อนไปถึงสวรรค์นู่นล่ะ ร้อนไปถึงสวรรค์นู่นแหละ พอร้อนไปถึงสวรรค์ขึ้นมาเนนก็เลยบอกครับ เจ้าวาดไปบอกกันนั่นแหละบอกว่าไปปล่อยเรานะ ถ้าไม่ปล่อยเราเนี่ยภายในวันเนี่ย ต่อไปท่านจะไม่มีวัด ต่อไปวัดท่านจะไม่มีอะไรเหลือ ปรากฏขึ้นมาว่าพอแต่เขาพูดอย่างแค่นั้นขึ้นมาปั๊บ ปรากฏขึ้นมาตอนกลางวันอย่างนี้นะตอน5 โมง 6 โมงเช้าเนี่ย ประมาณ5 โมงใกล้จะเที่ยง ไฟเนี่ยมันลงมาจากนู้นมันลงมาจากบนฟ้ามันมาตกใส่วัดนะ มันมาตกใส่วัดโครมเลย <laughs> ไฟไหม้วัดหมดเกลี้ยงเลยไม่มีอะไรเหลือสักอย่าง ไม่มีใครดับได้เพราะมันเป็นไฟโลกะ มันไหม้จนวัดไม่มีอะไรเหลือนะ พอไม่มีอะไรเหลือขึ้นมากับปรากฏขึ้นมาว่า ต่อจากนั้นนี่ก็เลยเนนเขาก็เลยปล่อยเขาก็ถือว่าวัดเขาบอกว่าทะเลาะกันจนวัดหายไปข้างหนึ่ง <laughs> โอ้ไปแสดงก็คนมีฤทธิ์นี่ไม่ได้นะ พอมีอยู่วันหนึ่งขึ้นมา ไอสถานที่ตรงไฟใหม่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็มายกศาลา พอมายกศาลาใหม่ขึ้นมาปั๊บพอมายกศาลาขึ้นมา ก็ปรากฏขึ้นมาว่ามันได้รอบของมันอีกแหละ วันที่เท่านี้เวลาขนาดนี้ไฟมันกลับมาใหม่ไอ้บอลเดิมนั่นอีกแหละ ไฟมันมาใหม่อีกนะ ใหม่รอบสองเลยเขานี่ใหม่จนไม่มีอะไรเหลือเลย เขาเรียกมันได้รอบของมัน หลวงพ่อก็ไปสอบถามประวัติมันได้รอบ70 ปีมันมาไหม้ที่นี่ แต่ไหม้จุดเดิมนั่นแหละ อันนี้ก็คือผู้มีฤทธิ์หรือว่าเป็นพระโพธิสัตว์ เขาบำเพ็ญมาตั้งนี้ไม่มีใครรู้เขาหรอก พระธรรมดาธรรมดานี่ไม่มีใครไม่สามารถรู้เขาได้แต่เทวดานี่ เทวดาอุปถาก หลวงพ่อนี่ชอบอย่างนั้นชอบมีฤทธิ์มีเดชอะไรที่ขึ้นชื่อว่าไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชนี่ไม่เอาแล้ว จะให้มานั่งไหว้พระสวดมนต์มานั่งอ่านคาถามานั่งเรียนยกธงยกภูเอามันไม่ใช่ซะแล้วแหละนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาลาออกเลย อะไรที่ขึ้นชื่อว่าปาฏิหาริย์ไอ้นั่นชอบ <laughs> ชอบเลย <laughs> ก็เล่าให้ฟังอ่ะ จนในที่สุดไอ้อุปนิสัยตัวนี้เนี่ยมันก็เลยได้มาชอบไอ้ตัวนี้ ชอบสร้างปราสาทชอบมานั่ง